ค่ะ ขอกราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและผู้เข้าฟังสัมมนาทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวสกีนา ไหลละหมัดค่ะ นิสิตชั้นปีที่สี่คณะสังคม ภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาค่ะ ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อ ปฏิบัติการในชีวิตประจำวันของนิสิตมุสลิมสามจังหวัดชายแดนใต้ที่กำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนค่ะ ค่ะ เริ่มด้วยโครงร่างที่จะนำเสนอวันนี้ค่ะ หนึ่งก็คือที่มาและความสำคัญ ขอบเขตการศึกษา แนวคิดและทฤษฎี วิธีดำเนินการวิจัย ผลการศึกษา อธิบายผลและข้อเสนอแนะค่ะ ค่ะ เริ่มด้วยที่มาและความสำคัญนะคะ การศึกษาเรื่องปฏิบัติการในชีวิตประจำวันของนิสิตมุสลิม สามจังหวัดชายแดนใต้ที่กำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตบางเขนค่ะ โดยศึกษาผ่านวิถีชีวิตของกลุ่มวัยรุ่นมุสลิม ซึ่งเป็นนิสิตจากสามจังหวัดชายแดนใต้ ทั้งจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ที่เข้ามาศึกษายังมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตบางเขนค่ะ เนื่องจากการย้ายถิ่นจากภูมิลำเนาทำให้พวกเขาเป็นกลุ่มคน เป็นกลุ่มคนที่ต้องเผชิญหน้ากับการปรับตัวในชีวิตประจำวันและการสัมผัสกับสังคมและวัฒนธรรมของผู้คนที่มีความหลากหลายมากขึ้น รวมถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆทั้งวิถีชีวิตและวัฒนธรรม ซึ่งต้องอาศัยความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพสังคมที่ตนเองเผชิญอยู่ ในเรื่องของการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย และปฏิบัติการในในชีวิตประจำวันของนิสิตมุสลิมเอง เพราะนิสิตมุสลิมที่เติบโตมาจากจังหวัดของตนนั้นถูกหล่อหลอมวัฒนธรรมของสังคมที่ตนอยู่เข้าไป โดยเฉพาะนิสิตมุสลิมที่มาจากสามจังหวัดชายแดนใต้ของไทยที่นับถือศาสนาอิสลามค่ะ ซึ่งมีแนวทางในการประพฤติปฏิบัติวิธีคิดและกระบวนการเรียนรู้ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะทางวัฒนธรรมท้องถิ่นชายแดนใต้และตามขนบธรรมเนียมวิถีปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการเป็นมุสลิมนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวกับแนวปฏิบัติในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมทางศาสนา เรื่องอาหารการกิน การแต่งกาย อุปสรรคและปัญหาที่กระทบต่อการปฏิบัติตามหลักการของศาสนาที่ทำให้ผิดแบบแผนของศาสนาค่ะ ค่ะ ต่อมาวัตถุประสงค์ของการวิจัยค่ะ หนึ่ง เพื่อศึกษาวิถีการดำรงชีวิต และปฏิบัติการในชีวิตประจำวันของนิสิตมุสลิมจากสามจังหวัดชายแดนใต้ที่กำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนค่ะ สอง เพื่อศึกษาอุปสรรคและปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของนิสิตมุสลิมจากสามจังหวัดชายแดนใต้ที่กำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนค่ะ สาม เพื่อศึกษากระบวนการต่อรองของนิสิตมุสลิมที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันค่ะ ค่ะขอบเขตของการศึกษานะคะ การศึกษาครั้งนี้เป็นการศึกษาการดำเนินชีวิตของนิสิตมุสลิมที่มีภูมิลำเนามาจากสามจังหวัดชายแดนใต้ ซึ่งเข้ามา ซึ่งเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ โดยทำการศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับประสบการณ์ส่วนตัว การรับรู้และความรู้สึก การผสมผสานการต่อรองระหว่างอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของนิสิตนิสิตมุสลิม และวิถีการปฏิบัติการในชีวิตประจำวันซึ่งดำรงไว้ในรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนี้ใช้วิธีการสัมภาษณ์เชิงลึก การสังเกต การบันทึกเทป และการจดบันทึกค่ะ ค่ะ ในส่วนแนวคิดและทฤษฎีค่ะ ก็จะมีแนวคิดการปรับตัวทางวัฒนธรรม แนวคิดปฏิสัมพันธ์เชิงสัญลักษณ์ สาม แนวคิดปฏิบัติการในชีวิตประจำวันค่ะ โดยแนวคิดการปรับตัวนะคะ กล่าวถึงว่าการปรับตัวทางวัฒนธรรมเป็นการปรับตัวของบุคคลที่มาอีกวัฒนธรรมวัฒนธรรมหนึ่งสู่อีกวัฒนธรรมหนึ่ง ซึ่งมีวิธีการดำรงการดำเนินชีวิตและความประพฤติที่ค่อนข้างแตกต่างหรือแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ ค่ะ ต่อมาแนวคิดปฏิสัมพันธ์เชิงสัญลักษณ์ค่ะ แนวคิดนี้กล่าวถึงความคิดเรื่องการกระทำระหว่างกันและสัญลักษณ์ซึ่งเป็นหัวใจแล้วจึงขยายวงออกไปถึงมนุษย์แต่ละคนค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสังคมและสภาพของสังคมมนุษย์ ทฤษฎีนี้ให้ความสำคัญต่อมนุษย์แต่ละคนค่ะ และเข้ามาช่วยให้ความรู้เกี่ยวกับมนุษย์ค่ะ ซึ่งแนวคิดนี้มีความเชื่อมโยงในการใช้ชีวิตประจำวันและการปรับตัวของนิสิตมุสลิม โดยการแสดงออกถึงตัวตน ความสัมพันธ์ของนิสิตมุสลิมด้วยกันเองหรือบุคคลอื่นที่ไม่ใช่มุสลิมค่ะ ค่ะ แนวคิดปฏิบัติการในชีวิตประจำวันค่ะ กล่าวถึงกระบวนการต่อรองกับอำนาจในรูปแบบต่างๆที่ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตและความเป็นอยู่ค่ะ เช่น กระบวนการต่อรองในชีวิตประจำวันของนิสิตมุสลิมค่ะ ค่ะ ต่อมาวิธีดำเนินการวิจัยค่ะ การศึกษาครั้งนี้ได้เลือกการวิจัยเชิงคุณภาพ โดยมีพื้นที่ที่ใช้ในการวิจัยคือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนค่ะ และผู้ให้ข้อมูลและการเข้าถึงข้อมูลคือนิสิตมุสลิม ซึ่งเป็นการเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบเจาะจง และการเข้าถึงข้อมูลของกลุ่มตัวอย่างเป็นการเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบลูกโซ่ค่ะ จากการสอบถามจากบุคคลใกล้ชิดหรือบุคคลที่รู้จัก และมีนิสิตมุสลิมสามจังหวัดชายแดนใต้ที่เป็นกลุ่มประชากรเป้าหมาย หรือกลุ่มจำจำนวนกลุ่มตัวอย่างจำนวน สิบสี่ คนค่ะ ค่ะ เครื่องเครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาในครั้งนี้คือการรวบรวมข้อมูลด้านเอกสารโดยศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้อง โดยทำการศึกษาค้นคว้าจากงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เอกสารทางวิชาการ วิทยานิพนธ์ ภาคนิพนธ์ วารสาร บทความต่างๆ ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต รวมถึงงานวิจัยที่มีความเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน และการปรับตัวทางวัฒนธรรม ซึ่งเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ใช้ศึกษาเพื่อเป็นการกำหนดแนวคิดขอบเขตในการศึกษาค้นคว้า ตลอดจนปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นจากการ ปฏิบัติการในชีวิตประจำวันและการปรับตัวทางวัฒนธรรม ซึ่งสามารถนำข้อมูลที่ได้ที่ที่ทำการค้นคว้ามาคิดวิเคราะห์ให้เข้ากับแนวคิดทฤษฎีที่มีอยู่ นอกจากนี้ยังศึกษาข้อมูลความรู้เกี่ยวกับทฤษฎีแนวคิดและความรู้ทั่วไป ซึ่งเกี่ยวกับแนวคิดการปรับตัวทางวัฒนธรรม แนวคิดปฏิสัมพันธ์เชิงสัญลักษณ์ และแนวคิดปฏิบัติการในชีวิตประจำวัน และจากเอกสารต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องกับงานวิจัยของผู้ของผู้ศึกษาสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลผลการศึกษาค่ะ ต่อมาแนวคำถามเชิงลึกโดยแบ่งออกเป็นสองส่วนดังนี้ค่ะ ส่วนที่หนึ่งข้อมูลทั่วไปซึ่งจะถามเกี่ยวกับชื่ออายุ เพศ คณะ ชั้นปีการศึกษา ภูมิลำเนาชีวิตก่อนเข้ามหาวิทยาลัย ส่วนที่สองรูปแบบการดำเนินชีวิตประจำวันและการปรับตัวในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ค่ะ การเก็บรวบรวมข้อมูลมีสี่ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งได้ทำการศึกษาข้อมูลเบื้องต้นที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องการดำเนินชีวิตประจำวันและการปรับตัวในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ และได้จัดทำแนวคำถามเชิงลึกโดยกำหนดคำถามแบ่งแยกออกเป็นประเด็นต่างๆให้ความครอบคลุมและสอดคล้องกับเรื่องที่ทำการวิจัยค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะ ได้ทำการค้นหาค้นหากลุ่มตัวอย่างจากประเด็นที่ต้องการศึกษาและได้ทำการเลือกกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาในครั้งนี้ได้แก่นิสิตมุสลิมจากสามจังหวัดชายแดนใต้โดยใช้วิธีการเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบเจาะจงค่ะ นอกจากนี้การได้มาของผู้ให้ข้อมูลใช้วิธีการสุ่มแบบลูกโซ่ค่ะ คือการสอบถามจากบุคคลใกล้ชิดของกลุ่มตัวอย่างผู้ให้ข้อมูลที่มีบุคคลรู้จักค่ะ ค่ะ ขั้นตอนที่สามได้ทำการวางแผนและนัดหมายวันเวลาที่สะดวกทั้งสองฝ่ายตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคลค่ะ เพื่อสัมภาษณ์และเก็บข้อมูลให้ครบถ้วนมากที่สุด โดยเริ่มจากการ โดยเริ่มจากการติดต่อจากสอบถามจากบุคคลใกล้ชิดผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะ ได้แก่ Instagram ไลน์ ติดต่อผ่านเบอร์โทรศัพท์และไปติดต่อด้วยตนเองค่ะ โดยเริ่มติดต่อสอบถามกลุ่มตัวอย่างหรือผู้ให้ข้อมูลจากการสอบถามเรื่องวันเวลาและความสะดวกในการให้สัมภาษณ์ สถานที่สัมภาษณ์โดยส่วนใหญ่จะนัดหมายในการสัมภาษณ์ที่ชมรมมุสลิมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ และแสดงวัตถุประสงค์ของการสัมภาษณ์ในแต่ละครั้งที่สัมภาษณ์ค่ะ เพื่อให้ข้อมูลเกิดความเข้าใจในการสัมภาษณ์ค่ะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ เมื่อได้ข้อมูลจากการสัมภาษณ์และเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จึงนำข้อมูลที่ได้จากการบันทึกเสียงและถอดข้อมูลในแต่ละการสัมภาษณ์มาทำการตรวจสอบข้อมูลที่ไม่มีความชัดเจนหรือไม่ครบถ้วนนอกเหนือจากการจดบันทึกระหว่างสัมภาษณ์ค่ะ เพื่อนำไปศึกษาเพิ่มเติมหรือเป็นข้อแก้ไขแก้ไขในการสัมภาษณ์ครั้งต่อไป และมีการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลวิเคราะห์ตอบคำถามการวิจัยและสรุปผลต่อไปค่ะ ค่ะผลการศึกษา โดยมีประเด็นต่างๆที่ได้จากการสัมภาษณ์ได้แก่ลักษณะข้อมูลส่วนบุคคลของนิสิตมุสลิม ในแต่ละวันนิสิตมุสลิมต้องปฏิบัติศาสนกิจอะไร การอยู่ในสังคมมหาวิทยาลัยมีวิธีการปรับตัวอย่างไร นิสิตมุสลิมมีอุปสรรคข้อจำกัดในการปฏิบัติในชีวิตประจำวันอย่างไร นิสิตมุสลิมมีผลกระทบในการใช้ชีวิตอย่างไร นิสิตมุสลิมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างไร และนิสิตมุสลิมแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างไร โดยเสนอประเด็นวิเคราะห์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ลักษณะข้อมูลส่วนบุคคลของนิสิตมุสลิม สอง นิสิตมุสลิมมีวิถีชีวิตและการปรับตัวทางวัฒนธรรมอย่างไร สาม นิสิตมุสลิมมีอุปสรรคข้อจำกัดหรือผลกระทบที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันอย่างไร สี่ นิสิตมุสลิมมีวิธีการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอย่างไร ค่ะ ค่ะ โดยแบ่งเป็นนิสิตผู้ให้ข้อมูลสำคัญตามภูมิลำเนาและชั้นปีคือ นิสิตที่มีภูมิลำเนาจากจังหวัดปัตตานีจำนวนสี่คน เป็นนิสิตชายจำนวนหนึ่งคน ศึกษาอยู่ในชั้นปีที่สอง และนิสิตหญิงจำนวนสามคน ศึกษาอยู่ในชั้นปีที่หนึ่งและชั้นปีที่สอง ค่ะ ต่อมานิสิตที่มีภูมิลำเนาจากจังหวัดยะลาจำนวนเจ็ดคน เป็นจำนวน เป็นนิสิตชายจำนวนสี่คน และศึกษาอยู่ในชั้นปีที่หนึ่งถึงสาม และนิสิตหญิงจำนวนสามคน ศึกษาอยู่ในชั้นปีที่สองถึงสี่ค่ะ สุดท้ายนิสิตที่มีภูมิลำเนาจากจังหวัดนราธิวาสจำนวนสามคน เป็นนิสิตชายจำนวนหนึ่งคน ศึกษาอยู่ในชั้นปีที่สาม และนิสิตหญิงจำนวนสองคน ศึกษาอยู่ในชั้นปีที่สองและชั้นปีที่สี่ค่ะ ค่ะ ประเด็น ประเด็นที่หนึ่งค่ะ นิสิตมุสลิมมีวิถีชีวิตและการปรับตัวทางวัฒนธรรมทางวัฒนธรรมอย่างไร ในหัวข้อที่หนึ่งจะพูดถึงในแต่ละวันของนิสิตมุสลิมต้องปฏิบัติศาสนกิจอะไร สอง การอยู่ในสังคมมหาวิทยาลัยมีวิธีการปรับตัวอย่างไรค่ะ ค่ะ ในประเด็นนี้ ได้ ได้มาว่าได้จากการสัมภาษณ์ คือนิสิตมุสลิมในประเด็นทางวิถีชีวิตและการปรับตัวทางวัฒนทางวัฒนธรรมนั้นทำให้พบว่านิสิตมุสลิมต้องปรับตัวในการอยู่ในสังคมมหาวิทยาลัยและยังคงมีชีวิตในแบบเดิม คือการปฏิบัติศาสนกิจตามหลักศาสนาอิสลาม เช่น การละหมาดห้าเวลาต่อวัน การอ่านกุรอาน การฮาลักอฮ์ การและการถือศีลอดค่ะ นอกจากนี้ยังมีการปรับตัวในสังคมมหาวิทยาลัย คือการเคารพความเชื่อของแต่ละศาสนา และการพยายามอธิบายความเชื่อของตนเองให้ทราบ และเกิดความเข้าใจต่อผู้อื่นที่มีความเชื่อแตกต่างค่ะ รวมถึงการมีจุดยืนในเรื่องของความเชื่อของศาสนาของตนค่ะ ค่ะ ในประเด็นที่สองค่ะ นิสิตมุสลิมมีอุปสรรคข้อจำกัดหรือผลกระทบที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันอย่างไร ค่ะ หนึ่ง นิสิตมุสลิมมีอุปสรรคข้อจำกัดในการปฏิบัติในชีวิตประจำวันอย่างไร สอง นิสิตมุสลิมมีผลกระทบในการใช้ชีวิตอย่างไรค่ะ ค่ะ จากการสัมภาษณ์นะคะ พบว่านิสิตมุสลิม ในประเด็นเรื่องอุปสรรคข้อจำกัดหรือผลกระทบที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันทำให้ทราบว่า เรื่องการละหมาดที่คาบเกี่ยวกับเวลาเรียนและเรื่องของอาหารการกินซึ่งมุสลิมโดยส่วนใหญ่ต้องรับประทานอาหารที่ฮาลาลทั้งนี้ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้นมีอาหารมีอาหารฮาลาลที่ค่อนข้างน้อยทำให้นิสิตมุสลิมมีข้อจำกัดในส่วนนี้ค่ะหรือข้อจำกัดในเรื่องของสถานที่ที่ละหมาดที่มีจำกัดในมหาวิทยาลัยค่ะ ค่ะต่อมาประเด็นที่สามค่ะ นิสิตมุสลิมมีวิธีการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอย่างไรค่ะหนึ่งนิสิตมุสลิมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างไรสองนิสิตมุสลิมแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างไร ค่ะจากการสัมภาษณ์พบว่านิสิตมุสลิมในประเด็นเรื่องวิธีการรับมือกับความเปลี่ยนแปลง ทางสังคมทำให้พบว่านิสิตมุสลิมมีวิมีวิธีการรับมือกับ ความเปลี่ยนแปลงทางสังคมและการแก้ปัญหาคือ การพยายามอธิบายในเรื่องของศาสนาให้ต่างศาสนิก เกิดความเข้าใจในพิธีกรรมประเพณีต่างๆของอิสลามค่ะหรือการพยายามปลีกตัวจากสิ่งที่ศาสนาห้ามหรือสิ่งที่ ไม่สามารถทำได้เป็นต้นค่ะ ค่ะต่อมาอภิปรายผลนะคะ จากการศึกษาพบว่านิสิตมุสลิมต้องปรับตัวในการอยู่ในสังคมมหาวิทยาลัยและยังคงมีชีวิตในแบบเดิมนั่นคือการ ปฏิบัติศาสนกิจตามหลักศาสนาอิสลามอาทิการละหมาดห้าเวลาต่อวันการอ่านอัลกุรอานการฮะลากอฮ์การถือและการถือศีลอดเป็นต้นค่ะ รวมถึงยังมีการปรับตัวในสังคมมหาวิทยาลัยคือการเคารพความเชื่อของแต่ละศาสนาและพยายามอธิบายความเชื่อของตนเองให้ทราบให้เกิดความเข้าใจต่อผู้อื่นที่มีความเชื่อแตกต่างค่ะ รวมถึงมีจุดยืนในเรื่องของความเชื่อของศาสนาของตนนอกจากนี้ทำให้ทราบลักษณะของวิถีชีวิตประจำวันของนิสิตมุสลิม และอุปสรรคข้อจำกัดหรือผลกระทบที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนั่นคือเรื่องของการละหมาดที่คาบเกี่ยวกับเวลาเรียนและเรื่องของอาหารการกินค่ะ ซึ่งมุสลิมโดยส่วนใหญ่ต้องรับประทานอาหารที่ฮาลาลทั้งนี้ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้นมีอาหารมีอาหารฮาลาลที่ค่อนข้างน้อยทำให้นิสิตมุสลิมมีข้อจำกัดในส่วนนี้ค่ะ หรือข้อจำกัดในเรื่องของสถานที่ที่ละหมาดที่มีจำกัดในมหาวิทยาลัยค่ะอย่างไรก็ตามนิสิตมุสลิมมีวิธีการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและการแก้ปัญหานั่นคือการพยายามอธิบายในเรื่องของศาสนาให้ต่างศาสนิกเข้าใจในพิธีกรรมประเพณีต่างๆของอิสลามค่ะ หรือการพยายามปลีกตัวจากสิ่งที่ศาสนาห้ามหรือสิ่งที่ไม่สามารถทำได้เป็นต้นค่ะ ข้อเสนอแนะค่ะจากการศึกษา การปฏิบัติ การในชีวิตประจำวันของนิสิตมุสลิมสามจังหวัดชายแดนใต้ที่กำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัย ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนเท่านั้นแล้วนะคะควรจะมีการศึกษา ประเด็นวิถีชีวิตของมุสลิมหรือหลักคำสอนเพื่อให้เกิดความเข้าใจต่อหลักคำสอนและหลักการปฏิบัติในศาสนาอิสลามค่ะมากยิ่งขึ้นค่ะนอกจากนี้ควรศึกษามุสลิมในพื้นที่อื่นๆด้วยเช่นกันค่ะเพื่อให้เกิด ความเข้าใจปัจจัยปัญหาในชีวิตประจำวันที่อาจส่งผลต่อหลักปฏิบัติในศาสนาอิสลามของมุสลิมในพื้นที่อื่นด้วยค่ะ ค่ะขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญอาจารย์อังกุลให้คำแนะนำแก่งานของผู้วิจัยได้เลยค่ะ
สกีนางานสกีนาน่าสนใจจนอาจารย์โกมาฟังอ่ะคิดดู ได้เห็นไหมสกีนามีแฟนคลับ แฟนคลับแรงงานเนี่ยอาจารย์เขาตามมาฟังเลยนะ สกีนาสกีนามาจากสามจังหวัดปะครับ ไม่ใช่เหรออ๋ออันนี้เอาใหม่งั้นเปลี่ยนคำถามสกีนามาเรียนที่เกษตรเนี่ยชีวิตประจำวันที่ใช้ที่สกีนาทำในเกษตรมีอะไรบ้างอะครับ เป็นเด็กหอปะครับ
เป็นเด็กหอค่ะ
อ่าไหนเล่าให้ไหนไหนไล่ละเอาคร่าวๆเนาะทำอะไรบ้าง
ค่ะ ด้วยความที่หนูเป็นเด็กหอและ
อ่า
ปกติหนูใช้ชีวิตอยู่ที่ชมรมมุสลิมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
เข้าชมรม
ใช่ค่ะ แล้วทำให้หนูแบบมีวิถีชีวิตและได้แบบเจอเรื่องราวต่างๆที่รุ่นพี่รุ่นน้องได้มาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวให้หนูฟังค่ะทำให้
อ๋อความมีความสัมพันธ์กับรุ่นพี่รุ่นน้องนะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำอะไรบ้างในเกษตรอ่ะ
อืมส่วนใหญ่ถ้า
เรียนป่ะ
เรียนค่ะ
มีอะไรอีก
แล้ว ก็คือการไปอยู่ชมรมและการปฏิบัติศาสนกิจต่างๆค่ะ
วันหยุดทำอะไร
วันหยุดส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ชมรมเพราะว่าชมรมมี
ไม่ชมรม
มีกิจกรรมต่างๆให้ทำค่ะอย่างเช่นการไปค่ายการรวมตัวกันพูดเรื่องประเด็นศาสนาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอเค อ่า อ่า ทีโอเคทีนี้แต่พออ่านอันแรกที่อ่านงานสกีนานะครับอาจารย์เห็นอย่างนี้เลยเนาะ
ประมาณเนี้ยค่ะ
อาจารย์มองว่าวิธีคิดของการทำงานสกีนาไม่ว่าการคำถามหรืออะไรอ่ะมันมีลักษณะเชิงปริมาณ แต่ไม่อาจารย์ไม่รู้ว่าตัวเลขวิจัยสกีนาเป็นเชิงปริมาณหรือเชิงคุณภาพน่าจะเชิงคุณภาพเนาะ คือถ้ามันเป็นเชิงปริมาณอาจารย์ว่างานแบบนี้มัน survey ดีมากเลยอะสมมติว่าเก็บข้อมูล นิสิตมุสลิม เอ่อปฏิบัติการชีวิตประจำวันของเด็กนิสิตมุสลิมอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แล้วก็มีประเด็นที่สกีนาทำแล้วให้ให้ให้คล้ายๆเช็ค เช็คแบบ survey มันก็จะทำให้ให้น่าสนใจมากเลยสมมุตินะถ้ามีโอกาสทำเนาะแต่อันนี้ไม่เป็นไรจะจบแล้ว ไม่ต้องไปเริ่มใหม่นะ จะจบแล้วนะ อันต่อมาคืออาจารย์มองอย่างนี้ครับในคำถามอันที่สองในงานเนาะอาจารย์เห็นปฏิบัติการในชีวิตประจำวันเหมือนที่สกีนาเขียนและเน้นอ่ะเหมือนเป็นของเดอชาโตเนาะ ใช่ปะ ในเดอชาโตเนี่ยเขาดูเรื่องชีวิตประจำวันเนี่ยเขาไม่ได้ดูแค่ทำอะไรเนาะเขาดูว่าในชีวิตประจำวันอ่ะมันมันมีเรื่องของการต่อรองกับคนที่มีอำนาจ มากกว่ายังไงใช่ป่ะมันก็เราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยต่อรองตรงไหนที่มันเป็นพื้นที่ต่อรองได้บ้างอย่างเงี้ยเนาะ นี้อันนึงที่มันมันน่าสนใจก็คือเออพอมันเป็นชีวิตประจำวันของนิสิตมุสลิมในมหาลัยซึ่งอาจจะพูดได้ว่าเป็นมีจำนวนน้อยเนาะมีจำนวนน้อยกว่าเนี่ยแล้ว คล้ายๆตำแหน่งแห่งที่มันถูกมันถูกจัดการอย่างไรเขาเขาเพื่อที่จะเซิร์ฟกับนิสิตกลุ่มนี้ใช่ปะครับ อาจารย์ก็เออมันน่าสนใจดีแล้วถ้าไม่มีล่ะนิสิตกลุ่มนี้เนี่ยเขาต่อรองผ่านชีวิตประจำวันยังไงเนาะนี่สิ่งที่มันมันดูแคบไปหน่อยก็คือสกีนาดูแค่เรื่องของการละหมาดกับเรื่องของการกิน ซึ่งเราเชื่อว่าชีวิตประจำวันหรือปฏิบัติการในชีวิตประจำวันของนิสิตทุกๆคนรวมทั้งนิสิตมุสลิมเนี่ยมันมีมากกว่านี้ ซึ่งถ้ามันทำมันทำให้เห็นในหลาย ๆ เรื่องมันอาจจะเห็น detail มากกว่านี้ครับ เพราะพอเรื่องละหมาดไม่มีเรื่องกินที่มันไม่ตอบรับเนี่ยสมมุติเอาเรื่องฮาลาลกันนะ เรื่องฮาลาลที่มันไม่ตอบรับกับนิสิตมุสลิมว่ามันมีร้านร้านน้อยอย่างเงี้ยเราอาจจะอาจจะหาคำตอบได้ผ่านจำนวนนิสิตนะครับ ว่าเออในสัดส่วนมันเท่าไหร่ ซึ่งเรื่องบางเรื่องมันอาจจะไม่ได้ตอบได้ด้วยเรื่องความเชื่ออย่างเดียวเนาะมันอาจจะตอบเรื่องของธุรกิจมันปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าอีร้านขายข้าวที่มันอยู่ไม่อยู่ในเนี้ย มันก็เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจว่ามีใครทานไม่ทานอะไรอย่างเงี้ยเนาะจำนวนคนที่เป็นไปได้ที่จะทานอะไรอย่างเงี้ยนี่มันอาจจะตอบได้ซึ่งสกีนาอาจจะใช้ดูดูจำนวนจากทะเบียนมีไหมว่านิสิตมุสลิมในมอมีกี่คน แล้วก็ลองลองพยายามจะวิเคราะห์เพื่อจะตอบในส่วนนี้ตัวเองได้อย่างเงี้ยหรือพื้นที่ละหมาดไม่มีโอเค วันหนึ่งละหมาดห้าครั้งใช่ไหมครับ แล้วถ้าละหมาดระหว่างเรียนเนี่ยคล้ายๆกับพอมันถึงเวลาละหมาดแต่มันซ้อนทับกับการเรียนเนี่ย กลุ่มที่เราไปเก็บข้อมูลเนี่ย จัดการกับตรงนั้นยังไง มันไม่ได้เล่าไงพอมันมันแค่บอกไม่มีไม่มีไม่เอื้ออย่างเงี้ยมันมันก็เลยไม่เห็นปฏิบัติการที่มันมีลักษณะของการต่อรองนึกออกปะครับเนาะเพราะมันควรจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยหรือกิจกรรมบางการทำกิจกรรมถ้านอกทั้งในบริบทชมรมของสกีนาเอง หรือคนอื่น ๆที่อยู่ไม่ได้ไม่ที่เป็นเพื่อนมุสลิม แต่อาจจะทำชมรมอื่นเงี้ยเขามีปฏิบัติการเหมือนหรือต่างกัน แล้วมันสะท้อนถึงการต่อรองต่างกันเหมือนกันเงี้ยมันก็จะชัดเจนขึ้นนี่ไอ้ที่มันหายไปเลยคือการต่อรอง ในเหมือนในบทความอ่ะ
หนูขอค่ะจากที่อาจารย์ว่ามาก็คือการต่อรองส่วนใหญ่หนูใส่ไว้ในวิจัยเล่มใหญ่แล้วค่ะและนี่หนูหนูย่อมาค่ะ
อืม ครับอ่ะย่อแต่มันอยู่ในวัตถุประสงค์เนาะในบทความมันว่าด้วยวัตถุประสงค์อันนี้มันก็ควรจะนำเสนอให้เห็นไงมันจะได้ตอบโจทย์เพราะว่าบทความมันมันมันเขียนเป้าหมายการนำเสนอบทความด้วยวัตถุประสงค์อะไรมันก็ต้องเอามาตอบโจทย์เนาะจะให้อาจารย์สมมติว่าอาจารย์สนใจแล้วสกีนาให้ไปตอบภาคสองในเล่มวิจัยเหรออะไรอย่างเงี้ยเนาะเนาะเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ อันนี้คือเรื่องหลักๆ อย่างเช่น ในในปฏิบัติการนะ เรื่องการทานอาหาร เรื่องการปฏิบัติละหมาด ปฏิสัมพันธ์กับผู้คนทั้งทั้งภายในชมรมนอกชมรม เรื่องชั้นเรียน เรื่องกิจกรรมวันหยุดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าทำให้เห็นไปมันก็มันก็จะเห็นภาพของของความคล้ายๆไม่ไม่ลองไม่บริการไม่เซิร์ฟกับนิสิตกลุ่มนี้เท่าไหร่เท่าที่ควร แล้วนิสิตกลุ่มนี้แก้ปัญหาจัดการอย่างไรในชีวิตประจำวัน มันก็จะทำให้งานเนี้ยมีมีภาพที่ตอบวัตถุประสงค์ ชัดเจนขึ้นนะครับครับ แล้วก็อันนึงอันต่อมานะ เป้าในทฤษฎีสามสามอันเนาะเรื่องการปรับตัวเรายังไม่เห็น เรื่องปฏิสัมพันธ์ เชิงสัญลักษณ์หน้าฉากหลังฉากอะไรอย่างเงี้ยเนาะยังไม่ชัด เรื่องของการต่อรองก็ไม่ชัดเจน ทีนี้ถ้าในบทความก็อาจก็อาจจะต้องก็ต้องจัดการ บทความอาจจะไม่ต้อง แต่ถ้าในบทในตัวเล่มวิจัยอ่ะอาจจะต้องไปทำอันนี้ให้ชัดนะครับ อย่าหลงอย่าอย่าลืม เพราะมันเหมือนเหมือนเป็นพันธสัญญาที่ให้ไว้ในวัตถุประสงค์เนาะครับแค่นั้น
ค่ะ